สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Online
Weekly Online รายการที่จะมารวบรวมข่าวสารนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังเพลงเกมการ์ตูนและก็ Esports นั่นเองครับ
และวันนี้ฮะก็อยู่กับผมดอลลี่แล้วก็เซียนออตโตนะครับผมบอกเลยฮะวันนี้ข่าวของเราเด็ดอย่างแน่นอนแต่จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
ประเดิมข่าวแรกกันเลยครับกับวงการเกมนะครับกับ Days Gone นั่นเองครับในที่สุดครับก็ port ลง PC จนได้ครับโอ้โหงานที่ชาว PC คงตื่นเต้นน่าดูไปติดตามข่าวกันเลยครับ
เรียกได้ว่าข่าวนี้น่าจะทำให้ชาว PC ได้เฮกันอีกครั้ง เพราะอดีตเกม Exclusive บนเครื่อง PlayStation สี่ อย่าง Days Gone จะถูกนำมา port ลงให้เล่นบน PC และเกมนี้จะไม่ใช่เพียงแค่เกมเดียว เพราะในอนาคตหลังจากนี้จะมีอีกหลายเกมที่จะถูก port ให้เล่นบน PC อย่างแน่นอน โดยข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวลือ เพราะคุณจิม ไรอัน ประธานและผู้บริหารสูงสุดของทาง Sony Interactive Entertainment ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่าเกมเอาตัวรอดเนื้อเรื่องเข้มข้นอย่าง Days Gone จะถูกนำมาให้เล่นบน PC ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือช่วงมีนาคมถึงมิถุนายนที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ทางสื่อที่ได้สัมภาษณ์ยังบอกอีกว่ายังมีเกมบน PlayStation อีกหลายเกมที่จะนำมาลงบน PC อีกด้วย ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับชาวสายเลือด PC มากๆ เพราะ Days Gone ถือเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับซอมบี้และระบบ Open World แถมยังได้รับเสียงวิจารณ์ในด้านบวกจากสื่อและผู้เล่น ด้วยความที่ตัวเกมใช้ Unreal Engine สี่ ในการพัฒนา ดังนั้นจึงง่ายต่อการ port ตัวเกมมาลงบนแพลตฟอร์ม PC นั่นทำให้เกมเมอร์หลายคนคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเกมในซีรีส์ God of War หรือ Uncharted นั้นจะมาลงบน PC ด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้า รับรอง Online Station จะรีบนำมารายงานให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอน
Yes โอ้โหแม่รอเล่นมันสักพักใหญ่แล้ว
อ่านะครับผมอ่ะทำไมอ่ะ
มันบน พี เอส สี่ รีวิวมันมันแปลกๆนิดนึงก็เลยยังไม่กล้าซื้อแต่ทีนี้
อ๋อ
PC อะราคาน่าจะถูกลงนิดนึงเอ้ยเลยจะซื้อ
เอ้ย ต้องมาลุ้นนะครับว่า Days Gone จะ port ออกมาโอเคไหมนะครับแล้วก็จะเหลือช็อตตื่นเต้นให้เราเนี่ยสักแค่ไหนนะครับเพราะตอน พี เอส สี่ เนี่ยเออมี spoil กันมาว่ามันมีอยู่แค่สองสาม สองสามช็อตเท่านั้นเอง
เฮ้ยไม่งั้นซอมบี้อาจจะเยอะกว่าเดิมก็ได้นะ
เออก็นั่นไง
เฮ้ย
น่าสนใจนะครับผม
เฮ้ยอย่างนี้เกมบน พี เอส สี่ ที่แบบเคย Exclusive บน พี เอส สี่ อาจจะมาลง PC มากขึ้นป่ะ
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็ลุ้นเกมโปรดของผมเลยว่าถ้าเกิดลงตลาดนี้ขึ้นมาเนี่ยวงการรถแข่งนี้จะต้องระเบิดแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Gran Turismo นั่นเองถ้าเกิดลง PC นะ
เดี๋ยวนะ ถ้า จี ที ลงลง PC ได้ผมว่า God of War ผมต้องมาแล้วล่ะ
<laughs>
ยังอยู่กันในวงการเกมนะครับผมแหมตอนนี้เกมเมอร์ชาว Chicago ครับเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับผมเพราะมีการร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ครับแต่ว่าร่างกฎหมายนั้นจะเป็นอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
เรียกได้ว่าข่าวนี้น่าจะทำให้เกมเมอร์ Chicago หลายคนกำหมัดอย่างแน่นอน เพราะล่าสุดนายมาคัสซี อีแวนจูเนียร์ สสรัฐอิลลินอยส์ของ America ได้เตรียมยื่นร่างกฎหมายที่มีชื่อว่า House Bill สามห้าสามหนึ่ง เพื่อให้มีการแบนเกมที่มีความรุนแรงใน Chicago เนื่องจากอัตราการจี้ปล้นและขโมยรถมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเกมที่ถูกพุ่งเป้ามาเป็นเกมแรก หลายคนก็คงเดาได้ว่าเป็น Grand Theft Auto V หรือ จี ที เอ V อีกทั้งเมือง Chicago ก็เคยมีกฎหมายห้ามจำหน่ายเกมเนื้อหาที่มีความรุนแรงต่อเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาก่อน ซึ่งถ้าฝ่าฝืนจะถูกปรับ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ แต่ถ้าหากร่างกฎหมายตัวใหม่นี้ผ่าน ผลของมันก็คือเมือง Chicago จะมีการแบนห้ามวางจำหน่ายเกมเนื้อหารุนแรงทุกเกม โดยนิยามของเกมที่มีความรุนแรงตามร่างกฎหมายนี้ระบุว่าเกมที่ให้ผู้เล่นควบคุมตัวละคร และมีวัตถุประสงค์ให้กระทำความรุนแรงต่อมนุษย์ โดยการให้ผู้เล่นลงมือสังหาร หรือสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อร่างกาย หรือจิตใจของมนุษย์หรือสัตว์ แต่ทว่าร่างกฎหมายนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเสนอ ยังไม่ได้ถูกบังคับใช้แต่อย่างใด และค่อนข้างมีโอกาสไม่ผ่านสูงมาก ส่วนทาง Rockstar Games ก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆกับข่าวนี้ นั่นทำให้วัยรุ่น Chicago ก็ยังสามารถซื้อเกม จี ที เอ วี หรือเกมอื่นๆที่มีความรุนแรงใกล้เคียงกัน มาเล่นได้ตามปกติ
แหม
ครับผม
ขายคลึงนะ
ก็คล้ายคลึง
ครับผม
กับบ้านเรานะครับ กับผู้ใหญ่เขาคงห่วงเรื่องพฤติกรรมการเลียนแบบนั่นเองนะฮะ
อ๋อแต่ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าคนเล่นเกมจริงๆเนี่ย
อืม
ผมว่าถ้าสมมุติว่าเป็น จี ที เอ แล้วกันนะ
อืม
จริงๆเขาสอนเรานะถ้าเล่นมันลึกๆจริงๆอะนะฮะ
อืม เออนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Chicago เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะถูกพูดถึงบ่อยๆ เวลาที่เราเล่นในเกมนะครับ
อืม เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ากฎหมายเนี้ยที่เขาร่างขึ้นมาสสท่านเนี้ยที่เสนอขึ้นมาเนี่ย
อืม
จะผ่านหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าผ่านขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยว่า
อ่า
role model บ้านเราอาจจะเป็นได้
อู้น่ากลัว โอ้โห มาข่าวนี้ฮะ เป็นข่าวของวงการการ์ตูนครับ เมื่อแฟนๆ Dragon Ball ครับ ลุกฮือเลยครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องใน Dragon Ball นะครับ จะเป็นยังไง รีบไปติดตามข่าวกันเลยครับ
เมื่อพูดถึงการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball แล้ว ภาพจำที่ทุกคนนึกถึงก็คงเป็นพระเอกอย่างโกคู ที่มีทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงร่างซูเปอร์ไซย่าและการต่อสู้เพื่อหยุดยั้งเหล่าวายร้าย ที่ต้องการจะครอบครองโลกและจักรวาลแถมอีกหนึ่งสัญลักษณ์อันเป็นชื่อเรื่องอย่างลูกแก้วมังกรทั้ง เจ็ด ลูก แต่ล่าสุดมังงะ Dragonball Super ตอนที่ หกสิบเก้า มีเนื้อหาที่ถูกเปลี่ยนไป จนทำให้แฟนการ์ตูนเรื่องนี้ถึงกับเดือดจนควันออกหูกันเลยทีเดียว โดยการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นก็คือการทำให้ Dragon Ball บนดาวซีเรียลที่มีเพียงแค่ สอง ลูกก็สามารถเรียกเทพมังกรออกมาได้ จากที่ปกติจะต้องเป็น เจ็ด ลูกมาตลอด แถมยังเขียนบอกไว้อีกว่าจำนวนและขนาดยังขึ้นอยู่กับผู้สร้าง แน่นอนว่า Twitter ฝั่งญี่ปุ่นก็ลุกเป็นไฟทันที คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปในทางไม่พอใจเรื่องนี้ เพราะมันทำลายเอกลักษณ์ของ Dragon Ball ไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ซึ่งจุดประสงค์แรกและหนึ่งในแกนหลักของการ์ตูนเรื่องนี้ ก็คือการออกเดินทางตามหาลูกแก้วมังกรทั้ง เจ็ด เพื่อมาขอพรกับเทพเจ้ามังกร ทั้งนี้ถ้าหากเราย้อนกลับไปดูอนิเมะ Dragon Ball ตอนที่ สามสิบสาม ท่านผู้เฒ่าเต่าเคยเล่าว่าในอดีต Dragon Ball มีเพียงแค่ลูกเดียว แต่เนื่องจากมนุษย์โลภเกินไป พระเจ้าจึงต้องทำให้เป็น เจ็ด ลูก แต่นี้ก็เป็นแค่ setting ในอนิเมะเท่านั้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจารย์โทริยาม่าแค่อยากจะเอามาเล่าอีกรอบให้เป็นฉบับ canon หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ แฟนวัยเก่าของ Dragon Ball หลายคนถึงกับเดือดจนแปลงร่างกันเลยทีเดียว
แหม่เสียว่าไงเสียว่าไง เสี่ยงคิดว่ายังไงก่อน เราเร็วๆเถอะ
<laughs> ไม่ก็จริงๆแล้วอ่ะเอกลักษณ์ของ Dragon Ball นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันคือต้องเก็บให้ครบเจ็ดลูก
อ่า
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราไปเจาะใน detail ในเนื้อเรื่องอ่ะอาจจะมีบางช่วงที่ก็พูดว่ามันขึ้นอยู่กับพระเจ้าของแต่ละองค์ก็คือพระเจ้าที่ไปอยู่ในแต่ละดาวอ่ะเขาก็อาจจะมีกฎกติกาที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างของเก่าและดั้งเดิมเนี่ยของเราชาวโลกมีเจ็ดลูกแต่ว่าขอพรได้หนึ่งครั้งอะไรก็ได้ถูกไหมอ่าแต่ในขณะที่ดาวนาแม็กอ่ะมันจะกลายเป็นว่าขอพรได้สามข้อแต่สามข้อเนี้ยจะมีได้แค่แบบประมาณว่าอย่างเดียวแบบเดียว
อ่า อ่า อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีข้อแม้ของมันอีกไหนจะมีอะไรนะเอ่อ Dragonball อ่าเขาเรียกอะไรนะจักรวาลอีกนู่นนั่นอีกก็เลยมันจะเป็นข้อแม้ที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าและส่วนเนื้อเรื่องที่เปลี่ยนไปด้วยฮะเพราะว่ามันก็ต้องปรับตามยุคสมัย
อ่าอยากให้คนทัชชิ่งง่าย
อ่าแต่บางทีแบบพอเปลี่ยนมากเกินไปบางทีคนที่เขาดูมาก่อนหรือว่าชอบเนื้อเรื่องโครงสร้างเก่ามันก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี
อ่ะแล้วอย่างเซียอย่างเงี้ยโอเคกับมันหรือเปล่า
จริงๆผมเปิดรับนะผมชอบ
โอเคใช่ไหม
อ่าถึงแม้ว่าจะรู้เลยว่ากลไกการขายที่กลับมาใน Dragon Ball ภาคใหม่เนี่ย Dragonball Super เนี่ยเรารู้เลยว่าถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นได้ว่ามันเป็น pattern เดิมที่เอากลับมาทำใหม่เราก็เลยรู้สึกเฉยๆอ่า
เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันถ้ามีโอกาสนะ
โอเคครับ
มากันที่วงการภาพยนตร์กันบ้างนะครับผมแฟน DC ฮะเตรียมลุกขึ้นเฮเลยฮะเพราะว่าตัวละคร Blue Beetle ได้ประกาศเป็นภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วแต่จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยฮะ
สื่อต่างประเทศอย่าง The Wrap ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์กับทางผู้กำกับ Angel Manuel Soto โดยมีการเปิดเผยว่าหนึ่งในฮีโร่สุดเท่จากค่าย DC Comic อย่าง Blue Beetle นั้นจะมีภาพยนตร์เป็นของตัวเอง โดยเรื่องราวของ Blue Beetle ในเวอร์ชันภาพยนตร์นั้นจะเป็นเรื่องราวของเจมี่ เรเยสซึ่งถ้านับตามลำดับแล้วจะถือว่าเป็น Blue Beetle คนที่ สาม หรือคนล่าสุด ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกใน comic เล่ม Infinite Crisis เล่ม ห้า ที่ออกมาในปี สองพันหก และเขาเป็นคนลาตินคนแรกที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่จากจักรวาล DC ที่ได้ร่วมทีมกับ Justice League และทีนไททันสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับภาพยนตร์นั้นจะเป็นคนที่เคยมีผลงานสไตล์ลาตินมาก่อนทั้งสิ้น เช่นผู้กำกับก็มีผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Charm City Kings หรืออีกชื่อก็คือ ทเวลฟ์ และเขียนบทโดยแกเรต ดันเน็ต แอลโซเซอร์ที่เคยเขียนบทให้กับมิสบาร่าในปี สองพันสิบเก้า ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหนังฮีโร่ชาวลาตินคนนี้จะครองใจคนได้ทั้งโลกเหมือน Wonder Woman หรือไม่
แหม
โอ้ก็น่าสนใจ
พี่อาร์ตน่าจะชอบ
อ่าฝั่ง DC ก็น่าจะตื่นเต้นกันนะครับเออหลายคนคงจะรออยู่แต่ว่าคือผมอะศึกษามาน้อยแต่ผมเห็นว่ามันเท่ตรงที่ว่ามันมีเอเลี่ยนเกาะอยู่ข้างหลังอะเออมันเท่ดี
แน่นอน ใช่ใช่ใช่ฮะ เออ หลายคนอาจจะเคยเห็นเนาะในแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
Justice League ใช่ไหม
เออ อ่า
เฮ้ยพูดถึง Justice League เดี๋ยวภาพยนตร์ Justice League แบบทำใหม่
อ่า
ของแซ็ก สไนเดอร์
เออ
อาจจะได้เห็นก็ได้
มีลุ้นปะ
อาจจะเห็นครั้งหน้าๆอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามันดึงเข้ามาจักรวาลเรียบร้อยแล้วไง
อ๋อ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรอชมกันกันแล้วกันนะครับ
อ่า จ้า
มาถึงข่าวสุดท้ายกันบ้างครับ ไปอยู่วงการเพลงนั่นเองนะครับ เมื่อแน่นอนนะครับ กระแสตอนนี้พูดถึงกันเยอะมากครับ กับการแยกวงของ Daft Punk นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมกันครับ
กว่า ยี่สิบแปด ปีที่ทั้งคู่สร้างความสุขและสนุกสนานให้กับแฟนๆ ในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่หูดูโอที่เป็นหนึ่งในไอคอนแนวเพลงอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Daft Punk ก็ประกาศยุบวงในที่สุด ซึ่งได้ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการเพลงระดับโลกเลยทีเดียว สำหรับ Daft Punk นั้นมีสมาชิก สอง คนก็คือโทมัส แบงกันเตอร์ และกายมานูเอล เดอโฮมเมลคริสโต ซึ่งการประกาศยุบวงในครั้งนี้มาจากตัวแทนของวง ซึ่งก็ค่อนข้างถือว่าเป็นทางการ แต่ก็ไม่ได้มีรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับสาเหตุการยุบวงหรือแยกทางในครั้งนี้ นอกเสียจากชื่อคลิปใน YouTube ที่มีชื่อว่า Daft Punk Epilogue ซึ่งเป็นการเดินจากไปของสมาชิกวง พร้อมกับระเบิดร่าง และขึ้นข้อความว่า หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองศูนย์สองหนึ่ง ที่น่าจะสื่อว่า Daft Punk ที่ทำผลงานกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นั้น ถึงจุดสิ้นสุดในปี สองศูนย์สองหนึ่ง นี้เอง ก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายสุดๆ ของวงการเพลง ที่คู่หูผู้เคยคว้า หก รางวัลจากเวที Grammy Awards นั้นประกาศแยกทาง แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่จะไม่สร้างผลงานใดๆออกมาอีก แต่ยังไงแฟนๆ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีผลงานรูปแบบไหนออกมาในอนาคต
อืมเสียดายนะครับ ถ้าเกิดใครแบบว่าโตๆมากับรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่กันมาตั้งแต่เท่าไหร่ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม
อ่ายี่สิบกว่าปีอ่ะยี่สิบแปดปี
โอ้โหนะครับ ผมก็ต้องรู้จัก Daft Punk กันบ้างนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันก็คือเขาอยู่เบื้องหลังหลากหลายเพลง
แต่ผมมามารู้จัก Daft Punk ยุคหลังๆตอนที่ อี ดี เอ็ม ดังมากๆอะไรเงี้ย
อ่าหรือว่าแน่นอนนะครับ เพลงยอดนิยมของเขาคือ Get Lucky นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอีกวงการหนึ่งจะเสียดายมากเลย เพราะว่าซื้อไม่ทัน
ยังไงฮะ
วงการแบบแบบบริกอย่างเงี้ยวงการอะไรอย่างเงี้ยซื้อไม่ทัน
อ๋อ มีฟิกมี Figma
Figma ด้วยซื้อไม่ทัน
เออ เฮ้ยผมถามเซียนนิดนึง
ตอนนี้ราคาขึ้นแล้ว
เขาถามเซียนนิดเดียวเคยเห็นหน้าเขาไหม
เออ ไม่เคย แต่ว่าเขาถอดหน้านะเขาเปิดโชว์เปิดโชว์เออ
เหรอเขาเคยเปิดโชว์ไหม อายุน่าจะเยอะแล้วเนอะ
ก็น่าจะน่าจะแต่ไม่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ
<laughs> เออ
ก็แน่นอนนะครับตามกระแสของเขานั่นเองนะครับ และความดังของเขาด้วย พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้ทุกอย่างเลยครับ ที่เกี่ยวข้องกับเขาที่เป็น product ต่างๆเนี่ย
ขายดี
ขายดีแล้วก็ราคาขึ้นกันหมดเลยนะครับ
ขอซื้อ Figma หน่อยและนี่ก็คือทั้งหมดของ Weekly Online ในสัปดาห์นี้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบข่าวไหน มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับผม พวกเราจะตามไปอ่าน คอมเมนต์ของคุณอย่างแน่นอนฮะ แล้ววันนี้ฮะ ผมโดลี่และเสี่ยออโต้หมดหน้าที่แล้วจ้า
อ่าแต่รายการยังไม่จบนะครับ เพราะว่ายังมีน้องต่างๆอยู่ด้วยกับห้าอันดับของน้องต่างๆนะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คุณไม่คิดจะ ไม่คิดจะเปลี่ยนท่ามั้ง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนรักอย่างเดิม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตังตังอีกเช่นเคยนะคะใน Weekly Top ไฟว์ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอจัด ห้า อันดับเกมที่มีเนื้อเรื่องสุดเจ้มจน จะมีเกมอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มต้นกันที่อันดับ ห้า กับเกมที่ Exclusive เฉพาะ PlayStation นะคะ นั่นก็คือ The Last of Us นั่นเองค่ะ ซึ่งออกมาแล้ว สอง ภาคด้วยกันนะคะ พร้อมกับกวาดรางวัลต่างๆ ไปอย่างมากมายเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในภาค สอง นะคะ อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายๆ คน แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังเข้มข้นแล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยได้อินแล้วก็คล้อยตามไปกับเนื้อเรื่องค่ะ เรื่องราวของ The Last of Us นะคะจะเล่าถึงโลกที่เผชิญกับไวรัสค่ะ ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะคะ โดยภาคแรกนะคะจะเล่าเรื่องจากตัวละครหลักที่ชื่อว่าโจเอลค่ะ นอกจากที่เขาจะต้องเจอกับความโหดร้ายของไวรัสแล้วนะคะ ยังต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ด้วยกันเองอีกค่ะ แล้วก็พาไปถึงการตัดสินใจนะคะ สุดยากเย็นที่มีชะตากรรมของมนุษยชาติเป็นเดิมพันค่ะ ต่อกันที่อันดับ สี่ นะคะ นั่นก็คือ The Walking Dead จาก Telltale Game ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ทำมาจากซีรีส์ชื่อดังนะคะ แต่บอกเลยว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยก็เข้มข้นไม่แพ้ในซีรีส์เลยละค่ะ โดยตัวเกมภาคแรกนะคะ จะเล่าเรื่องผ่านลีค่ะ ชายหนุ่มผิวสีนะคะ ที่ถูกจับ แต่ว่าก็รอดพ้นจากการจำคุกนะคะ ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ เพราะว่ารอดมาแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมาเผชิญกับโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ค่ะ ความสนุกแล้วก็ความเข้มข้นของเกมนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มค่ะ เพราะว่ามีเหล่าตัวละครนะคะ เรียกว่าร้อยพ่อพันแม่ค่ะ ไหนจะต้องเจอกับมนุษย์นะคะ ที่บางทีเนี่ยโหดร้ายกว่าซอมบี้ด้วยซ้ำค่ะ ผู้เล่นนะคะจะต้องตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ จนทำให้เกมนี้นะคะ เป็นที่น่าจดจำของใครหลาย ๆ คนค่ะ รวมถึงอินไปกับเหล่าตัวละครนะคะ จนได้รับอันดับ สี่ ของเราไปค่ะ และมาถึงอันดับ สาม นะคะ หากพูดถึงเกมแฟนตาซีเนี่ย ก็คงไม่มีใครไม่คิดถึงเกมนี้ นั่นก็คือ Final Fantasy นั่นเองค่ะ ซึ่งจะถามว่าภาคไหนนะคะ ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นหักมุมสุดๆ เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Final Fantasy หก นั่นเองสำหรับเนื้อเรื่องใน Final Fantasy หก นะคะ จะเล่าเรื่องถึงโลกที่ดำเนินไปด้วยเครื่องจักรแล้วก็เวทมนต์ค่ะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากภาคอื่นๆ ในซีรีส์เกมนี้นะคะ ที่เล่าเรื่องของคริสตัลเป็นแกนหลัก นอกจากนี้แล้วนะคะ ในภาคนี้เนี่ยยังดำเนินเรื่องหลักโดยตัวละครหญิงอีกด้วยค่ะ และหนึ่งสิ่งนะคะที่น่าจะทำให้หลาย ๆ คนประทับใจเนี่ยก็คือการเล่าเรื่องที่ฉีกแนวไปจากภาคอื่น ๆ ค่ะ รวมถึงตัวร้ายของภาคนี้นะคะที่กลายเป็นตัวร้ายในใจใครหลาย ๆ คนไปตลอดกาลเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยพอเล่นจบแล้วอารมณ์เนี่ยมันยากที่จะพูดออกมาใช่ไหมล่ะคะ ก็เลยไม่แปลกเลยค่ะ ที่จะได้รับอันดับ สาม ของเราไปในวันนี้ค่ะ มาถึงอันดับ สอง นะคะ ต้องขอยกให้กับ Persona ห้า เลยค่ะ ตัวเนื้อเรื่องนะคะจะเล่าเรื่องของกลุ่มเด็กนักเรียนมัธยมปลายค่ะ ซึ่งเบื้องหน้าเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนเด็กนักเรียนมัธยมปลายทั่วไปค่ะ แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังนะคะ พวกเขาคือกลุ่มจอมโจรนามกระฉ่อนอย่าง The Phantom Thieves ค่ะ ซึ่งความสามารถของเขาและเธอนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนได้ตามต้องการค่ะ เบื้องต้นนะคะ ตัวเกมเนี่ยจะนำเสนอผู้คนที่ถูกความมืดเข้าครอบงำจิตใจ แล้วก็สภาพจิตใจไม่ปกตินะคะ ซึ่งหน้าที่หลักของผู้เล่นนะคะ ก็คือเข้าไปอยู่ในโลกจิตใจ ค่ะ เพื่อที่จะไปทำลายความมืดที่ครอบงำจิตใจอยู่นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่า setup หลักของเรื่องราวภายในเกมนะคะจะเป็นชีวิตมัธยมปลาย แต่บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยปมต่างๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ภายในโรงเรียนนะคะ ปัญหาในครอบครัว ลามไปจนถึงผู้มีอิทธิพล นักการเมือง ตำรวจ แล้วก็ big boss ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้ยังมีภัยพิบัติที่เป็นอันตรายต่อมวลมนุษยชาติอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบทุกรสชาติค่ะ ตั้งแต่ปมเล็กๆนะคะ ไปจนถึงการหักเหลี่ยมเฉือนคม กับการแก้ไขปัญหานะคะที่เหนือการคาดเดาของเรา ทั้งเจ๋งและแจ๋วแบบนี้นะคะ รับอันดับ สอง ไปเลยค่ะ และในที่สุดนะคะก็ถึงอันดับหนึ่งของเราในวันนี้ค่ะกับเกม Undertale นะคะเกมอินดี้ที่จุดประสงค์เนี่ยค่อนข้างธรรมดานะคะ setup ของเกมนะคะก็ไม่มีอะไรมากนอกเสียจากตัวละครเอกที่หลุดเข้าไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดค่ะ จนต้องพยายามหาทางกลับมาที่โลกมนุษย์ให้ได้ แต่เรื่องราวภายในเกมนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่านอกจาก gameplay ที่หลากหลายรูปแบบแล้วนะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยก็ยังสร้างสรรค์สุดๆค่ะ บอกไว้เลยนะคะว่าใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยรับรองว่ามีครบทุกอารมณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอึ้งทึ่งตกใจเสียใจนะคะ กับสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงค่ะ ซึ่งต่างๆเนี่ยไม่สามารถเล่าเรื่องภายในเกมได้นะคะ เพราะจะหาว่าเป็นการ spoil ค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครเล่นเกมนี้จบเนี่ยรับรองว่าจะต้องจมอยู่กับตัวเกมไปอีกหลายวันเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะก็ต้องลองซื้อมาเล่นดู แล้วจะรู้ว่าเกมฟอร์มเล็กในราคาไม่กี่ร้อยบาทอย่าง Undertale ทำไมถึงได้อันดับหนึ่งของเราไปค่ะ และนี่ก็คือ ห้า อันดับเกมที่มีเนื้อเรื่องสุดเจ้มจ้นในวันนี้นะคะ ใครชอบเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ที่สำคัญกด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารสำคัญสำคัญเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เรามีนัดกันทุกวันที่นี่ทาง Online Station อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา